7 เทคนิคบริหารเวลาสุดปัง ทำน้อยแต่ได้ผลมาก เทคนิคที่ 7 เทคนิค 2 นาที งานไหนใช้เวลาไม่เกิน 2 นาที ให้ทำทันที ช่วยลดงานค้างสะสมและเพิ่มความสำเร็จเล็กๆ ตลอดวัน เทคนิคที่ 6 eisenhower matrix แยกงานออกเป็น 4 ประเภท เร่งด่วนสำคัญให้ทำทันที สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนให้วางแผน เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ ให้มอบหมาย ไม่เร่งด่วนไม่สำคัญ ให้ตัดทิ้ง เทคนิคที่ 5 pomodoro technique ทำงาน 25 นาที แล้วพัก 5 นาที ช่วยให้สมองมีสมาธิ และทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้น เทคนิคที่ 4 วางแผนวันล่วงหน้า เริ่มต้นวันด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดงานสำคัญ 1-3 อย่าง และกันเวลาสำหรับงานสำคัญจริงๆ เทคนิคที่ 3 กำจัดตัวขโมยเวลา ปิดแจ้งเตือนมือถือ กำหนดเวลาตอบอีเมล และเลิก multitasking เพื่อลดการเสียสมาธิ เทคนิคที่ 2 จัดกลุ่มงานคล้ายกัน task batching รวมงานประเภทเดียวกันไว้ทำพร้อมกัน เช่น ตอบอีเมลรอบเดียว ประชุมรวบวันเดียว เพื่อลดการเปลี่ยนโหมดของสมอง เทคนิคที่ 1 หลักการ 80-20 โฟกัสที่ 20%ของงานที่สร้างผลลัพธ์ 80%โดยตัดหรือลดเวลาสำหรับสิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์ต่ำ คุณชอบเทคนิคไหนมากที่สุดใน